สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกคนนะครับประชาชนที่รับฟังข่าวสารในการประชุมครม.ด้วยนะครับด้วยความห่วงใย ด้วยการทำหน้าที่ อย่างเต็มที่นะครับของพวกเราทุกคนในครม.นะครับ ก็มีเรื่องหนึ่งชี้แจงตามคำถามที่สอบถามมานะครับเรื่องการผ่านมาตรการ2วัน เรื่องของมาตรการผ่อนปลนนะครับก็นายกรัฐมนตรีก็จะมองเห็นว่ามีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความร่วมมือ ของภาคธุรกิจเอกชนต่างๆนะครับในการผ่อนปลนมาตรการวงความไปถึงในเรื่องของพี่น้องประชาชนต่างๆนะครับที่ระดับฐานรากด้วยนะครับที่จะต้อง มีรายได้นะครับ ในช่วงวันเวลาอันยากลำบากนี้รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับของทุกภาคส่วน นะโดยเฉพาะยิ่ง ประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับแต่ก็จำเป็นต้องมีมาตรการที่เหมาะสมนะครับในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในด้านสาธารณสุขนะครับอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นนะครับเพราะเรายังวางใจในเรื่องเหล่านี้ไม่ได้นะครับ ในภาพของการ เปิดร้านไปผมก็เห็นว่าหลายๆ ผู้ประกอบการนะครับทั้งรายใหญ่รายเล็กต่างๆที่ได้มีการผ่อนปลนไปแล้วก็ได้มีการปรับมาตรการของตัวเองนะครับในเรื่องของ Social Distancing อย่างดียิ่งนะครับแต่ละอย่างก็คงต้องปรับให้มันมีมาตรฐานใกล้เคียงกันไปนะครับต้องดูคำนึงถึงมาตรฐานทางด้านสาธารณสุขด้วยเป็นประเด็นสำคัญนะครับการลุมแย่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้ผมขอตำหนินะครับอันนี้ผมได้สั่งการไปแล้วว่าจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนในการซื้อ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล่านี้นะครับว่าจะต้องมีปริมาณที่ซื้อได้ในแต่ละราย นะครับมีการเปิดตามเวลาที่กำหนดนะครับไม่ให้มีการภาพการแย่งเช่นนั้นอีกถือว่า ไม่เป็นตามมาตรการของรัฐนะครับอันนี้ก็ขอให้ภาคเอกชนร้านค้าต่างๆที่มีการขายสุราต้องแบบตาม มาตรการที่ออกไปนะครับไม่งั้นก็จะต้องถูกปิดไม่ให้ขายอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีมาตรการที่เหมาะสมในขณะนี้ก็เราก็เตรียมการไปสู่ระยะที่2ถ้าหากว่าสามารถผ่านระยะที่1ไปได้14วันนะครับก็มีอยู่หลายแห่งหลายเรื่องด้วยกันที่จะต้องเปิดในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกรณีที่จะต้องมีประชาชนจำนวนมากในการเข้าไปสถานประกอบการขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าต่างๆนี้ผมขอเตือนว่าท่านจะต้องกำหนด จำนวนปริมาณคนที่เข้านะครับในสถานที่เหล่านั้น เป็นจำนวนจำกัดนะครับมีขบวนมีการทยอยเข้าไปนะใช้เวลาในการอยู่ในสถานประกอบการเหล่านั้นไม่เกินสัก2ชั่วโมงในทำนองนี้ไม่งั้นเข้าไปกรูเกลียวเข้าไปเต็มไปหมดแล้วก็ มีปัญหาการแย่งชิงอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นทุกสถานประกอบการขนาดใหญ่ศูนย์การค้าก็ต้องมีเต็นท์หรือมีอะไรต่างๆพื้นที่ที่พักคอยอยู่ข้างนอกนะครับเมื่อถึงเวลาค่อยเอาเข้าไปนะตามช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ ว่าจะเข้าไปได้เท่าไหร่อย่างไรแล้วก็ต้องมีมาตรฐานในการคัดกรองคนที่เข้าไปสถานที่เหล่านั้นการวัดอุณหภูมิการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมืออะไรทำนองเนี่ยก็กำลังพิจารณาในศูนย์โควิดอยู่นะครับว่าจะเปิดอะไรบ้างในระยะต่อไปนั่นก็ขอให้ท่านเตรียมการให้พร้อมด้วยสิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือว่าในสถานประกอบการขนาดใหญ่อาจจะมีความพร้อมมากกว่า นะครับเพราะมีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่ามีทุนทรัพย์มากกว่า ก็ในส่วนของตรงกลางท่านคงต้องช่วยด้วยนะครับอะไรที่ท่านต้องทำก็ขอให้ทำให้ได้เราถึงจะเปิดได้นะครับเพราะนั้น <coughs> ก็ขอให้ท่าน ได้ มีมาตรฐานที่รัดกุมนะครับ ในส่วนของตัวเลขหลักเดียว ประกาศว่าผู้ติดเชื้อใหม่เป็นศูนย์จะทำให้ประชาชนชะล่าใจกาดตกหรือไม่อันนี้ ท่านถามผมผมก็ถามท่านว่าท่านจะสร้างความ อะไรล่ะสร้างความเข้าใจกับประชาชนได้ไหมล่ะ นะเพราะผมเอง คนเดียวตัดสินอะไรไม่ได้หรอกครับมันต้องเป็นประชาชนด้วยเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆก็ต้องสร้างความเข้าใจตรงนี้ไปยังประชาชนจะต้องไม่กาดตกนะไม่ว่าจะศูนย์หรือไม่ศูนย์ก็ตามกาดตกไม่ได้เลยนะครับผมขอย้ำตรงนี้ นะห้ามกาดตกโดยเด็ดขาดนะในเรื่องของการใช้บริการรถไฟฟ้าแน่นเอียดอันนี้ก็เป็นความขัดข้องหลายอย่างหลายประการด้วยกันผมตรวจสอบไปแล้วนะครับก็ให้มีการแก้ไขในเรื่องของรถไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้มันมีการ อะไรล่ะ ชำรุดอะนะเรื่องของสัญญาณบ้างอะไรบ้างนะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มันประชาชนมารอกันจำนวนมากก็ได้หาให้ มีมาตรการแก้ไขแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางเทคนิคนะครับที่มันเกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถ จะกำหนดไว้ได้ล่วงหน้านะครับแต่ก็ขอให้มีแผนงานการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ เรื่องการเดินสายพบภาคธุรกิจทั้งขนาดกลางขนาดเล็กที่ผ่านมาผมก็ใช้เวลาวันหยุดราชการของผมไปตรวจเยี่ยม เจ้าหน้าที่ที่บริการตามท้องถนนตามด่านบ้างอะไรบ้างก็ขอขอบคุณท่านรองรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีหลายท่านก็ลองไปทำเช่นผมอยู่แล้วคราวนี้สิ่งที่ผมดำเนินการในครั้งนี้นอกจากการ ขอ ความร่วมมือบรรดาผู้ประกอบการขนาดใหญ่นะ20 รายแล้วก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับในระดับรองลงมาท่านมีมูลค่าทรัพย์สินจำนวนมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขอความร่วมมือจากท่าน ก็ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเราอันนี้ก็ตอบมาครบหมดแล้วนะครับว่ามีแผนการดำเนินการในการดูแลลูกจ้างพนักงานของท่านอย่างไร และมีอะไรที่รัฐจะต้องดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงานบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมก็ดูแลให้ในส่วนนี้นะครับแต่ในส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเขาจะร่วมในการฟื้นฟูของเราด้วย คือเขาจะมาช่วยกันดูแลในเรื่องของ ประชาชนหรือเกษตรกรหรือกลุ่มอาชีพต่างๆในแต่ละจังหวัดไปด้วยและจะประกอบการในเรื่องของการ ในแผนการฟื้นฟูนะครับไปด้วยคืออาจจะมาช่วยในการพัฒนาจังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดของเรานะครับตามศักยภาพที่ท่านมีอยู่ก็แล้วกันนะครับในห่วงโซ่ต่างๆดังกล่าวนะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะ ในส่วนที่2ก็คือหลังจากที่มีการมาตรการการเยียวยาไปแล้วนะครับหลายกระทรวงด้วยกันกระทรวงการคลังกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวง อะไรล่ะกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวง ท่องเที่ยวกระทรวง อะไรเยอะแยะนะที่ออกไปตามมาตรการในขณะนี้ในปัจจุบันใช้เงินในพรกฉุกเฉินในพรกกู้จำนวนหนึ่งนะครับ ในช่วงการใช้เงินเยียวยา ผมก็ต้องการไปดูที่ว่าที่รัฐบาลหรือที่ครม.มาไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเข้าถึงซอฟท์โลนไม่ว่าจะเรื่องของการดูแลเยียวยาให้มันสามารถที่จะสอดคล้องกับเวลาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันควรจะขยายอะไรกันอย่างไรเพราะนี่ต้องเตรียมแผนการไว้ล่วงหน้านะครับอันนี้ก็ได้รับข้อเสนอแนะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ชื่นชม หลายสมาคมก็บอกว่าพยายามจะดูแลแรงงานของท่านให้ดีที่สุดนะครับแต่ครั้นี้ก็สุดแล้วแต่ว่าสายป่านเขามีแค่ไหนอย่างไรมันไม่มีอะไรที่รัฐบาลจะสามารถดูแลให้ได้บ้างนะครับอันนี้ก็ได้หารือกันในครม.และให้คณะกรรมการในเรื่องการพิจารณาโครงการเงินกู้ได้เข้าไปดูแลตรงนี้ด้วยนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมได้หรือไม่ เราคาดการณ์ว่าสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของเรานั้นคงจะมีผลกระทบไปนานพอสมควรนะครับคงไม่ใช่แค่3เดือน อาจถึง6เดือนอาจถึง9เดือนนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมมาตรการ ไว้รองรับนะครับในโอกาสต่อไปด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกันผมก็ได้เน้นย้ำไปว่าวันนี้อย่างที่เราค่อนข้างจะชินแล้วก็คำว่า new normal ก็คือ อะไรที่เขาเรียกว่า ปกติแบบใหม่อะใช่ไหม คำว่าปกติแบบใหม่ก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพวิถีชีวิตทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด ได้มีการ ลดระดับความรุนแรงลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนในอนาคตไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ของผมหรือว่าอยู่ราชการเนี่ยไปตรวจไปเยี่ยมไปพูดคุยกับเขาพบปะเขาแล้วก็ฟังปัญหาของเขาโดยตรงนะครับทั้งนี้เพื่อจะมาขับเคลื่อนในครม.ของเราในการที่จะไปดูแลเขาให้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอเวลาเพราะหลายอย่างมันต้องใช้งบประมาณและหลายอย่างมันเป็นติดข้อกฎหมายอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับก็ต้องให้เวลาผมในการแก้ปัญหาผมก็จะเดินหน้าไปพบปะเรื่อยๆนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงคือเรื่องแผนการฟื้นฟูการบินไทยอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคมแล้วก็คนร.ได้เสนอมาเพราะมันอยู่ในเรื่องของ วิสาหกิจที่เราต้องฟื้นฟูอยู่แล้วใช้เวลามานานหลายปีพอสมควรเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราดูแลตรงนี้ได้ไม่ให้มัน แย่ไปกว่านี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างยากในการที่จะปรับทั้งในองค์กรปรับทั้งบุคลากรปรับทั้งโครงสร้างต่างๆทั้งหมดนะครับกรรมการ อะไรล่ะในส่วนของ ผู้บริหารทั้งหมดนะครับทุกคนต้องร่วมมือกันรวมความไปถึงสหภาพแรงงานด้วยทั้งหมดนะครับถ้าท่านยังคงไม่ปฏิบัติตามแผนการฟื้นฟูนี้ นะครับ มันก็จะเกิดปัญหามันจะ ยิ่งลำบากไปกว่านี้นะครับเมื่อถึงเวลากฎหมายมันมีทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเข้าเกณฑ์ตรงไหนตรงไหนมันก็ต้องหลุดไปตรงโน้นเมื่อหลุดไปตรงโน้นรัฐบาลก็ดูแลไม่ได้อันนั้นคือสิ่งที่เป็นเหตุผลและความจำเป็นซึ่งวันนี้ประมาณสัก10ประการนะครับที่อยู่ในแผนการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นการที่จะให้เงินกู้หรืออะไรต่างไปนั้นไม่ใช่ว่าให้ไปแล้วก็ใช้หมดแล้วก็ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครั้งนี้ท่านต้องปรับโครงสร้างของท่านทั้งหมด นะครับอันนี้ก็ขอกราบเรียนให้ทราบด้วยผมไม่ได้อยากจะ ไป อะไรล่ะก้าวล่วงอำนาจของใครทั้งสิ้นนั่นแหละเพราะมีกฎหมายของท่านอยู่วันนี้ก็ต้องหามาตรการในการที่มีความเหมาะสมนะครับในเรื่องของรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งมีรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องอยู่หลายส่วนด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบินเหล่านี้นะครับอันนี้ก็ขอให้ติดตามความก้าวหน้าต่อไปนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้เอาเข้าในครม.นะผมก็พยายามจะให้ชี้แจงให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือ ผมขอร้องนะครับบรรดาลูกจ้างพนักงาน ของการบินไทยทุกคนต้องร่วมมือนะครับไม่งั้นไปไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วเป็นเหตุผลความจำเป็นที่เราจำเป็นต้อง มีการบินไทยอยู่นั้นมันมีโอกาสอีกมากนะครับไม่ว่าในเรื่องของเคโตเรตไม่ว่าในเรื่องการขายตั๋ว ไม่ว่าในเรื่องการจัดตั้งตำแหน่งต่างๆนะครับการลดรายจ่ายต่างๆที่มันเกินความจำเป็นไปเหล่านี้เราจะต้องนำมาแก้ทั้งหมดผมให้เวลาในการแก้ไขไป5 ปีไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็ยังไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการให้ได้ตามนั้นนะครับก็ขอมือจากบรรดา สหภาพต่างๆด้วยนะครับนั่นคือความเป็นความตายของท่าน นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยขอทำความเข้าใจไว้ด้วยนะครับเรื่องอื่นๆนั้นก็ขอร้องกันนะครับเรื่องใดก็ตามที่ทำไปและมีปัญหาก็ขอให้เสนอในช่องทางที่เหมาะสมที่ถูกต้องที่รัฐบาลสามารถจะนำไปขับเคลื่อนได้ อย่างเช่นการร้องเรียนต่างๆมาผ่านในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีผมก็ได้นำแจ้งในครม.ทราบนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เขาต้องไปทบทวนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ารัฐบาลเอาใจใส่ทุกอย่างนะครับก็ขอร้องกันว่าขอให้ทุกคนได้อดทนเพียรพยายามกันต่อไปนะครับในการที่จะนำพาประเทศของเราไปข้างหน้าไม่ใช่ด้วยใครหรอกครับไม่ใช่ด้วยนายกรัฐมนตรีต้องไปด้วยคนไทยทุกคนนะครับนั่นคือความมือของเราในช่วงเวลานี้และวันต่อๆไปนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ